สิร์ฟเลยตอนนี้ กินกับผักสด น้ำพริกอ่อง อ่ะตามนี้เลยนี่เลยวันนี้จะทำน้ำพริกอ่องนะ น้ำพริกอ่องก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนักไปทางมะเขือเทศนะก็มีพริกสด พริกแดงจินดาหอมกระเทียม หมูสับอ่ะเริ่มต้นเลย เริ่มจากตำพริกเลย อืม อ่ะ ตำพวกนี้ให้ละเอียดก่อนวันนี้ขอสูตรเมืองเหนือหน่อยนะต้องขออนุญาต เอฟ ซี เมืองเหนือนะวันนี้นะ น้ำพริกอ่องนะ เสร็จแล้วแหลกแล้วตอนนี้เอาหมูลงเลยนี่หมูสับลงไป อ้าวหมูได้ที่แล้วนี่เลย มะเขือเทศลงไป ไปไป อ้าว ทุกอย่างได้ที่แล้วตอนนี้ลงกระทะเลย เอาลงเลย ลวนให้ ได้ที่ให้มะเขือเทศเละเป็นเนื้อเดียวกันเลย เรื่องรสชาติก็ เค็มๆหวานๆนัวๆแล้วแต่ปรุงเอา อ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะ ลวนไว้อย่างนี้แหละ อืม อ่ะปรุงรสก็ตามนี้เลย อืม อืม น้ำมันหอยลงไป น้ำตาล นี่ ตาล ปลาชู น้ำปลา อืม อ่ะนี่เลยพอไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็จะได้น้ำห้วนๆแบบนี้เลยเริ่มจะได้แล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวรอให้แห้งอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะโรยนี่ลงไปนะ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นผักชีไทยนะแต่ตอนนี้ไม่มีก็เอาต้นหอมโรยไป ได้เหมือนกัน ไม่ตายตัวนะอาหารไทยพริกแกงไปได้เรื่อยๆไม่จำเป็น อ่ะนี่ เอา ตอนนี้ก็ แห้งแล้ว สุกเรียบร้อยน้ำพริกอ่องเรา นี่เลย น้ำพริกอ่องก็ต้องกินกับพวกแตงกวาสดผักสดผักกาดขาวอะไรพวกนี้นะนี่เลยทำๆแบบนี้เลย ไปตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว